ทำไมถึงไม่ควรนำสกรูแบบนี้มายิงไม้ฝาเฌอร่า เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ นี่นะครับ เวลาเรายิงไปเนี่ย เขาจะดูดตัวแผ่นไม้ฝานะครับ ถอยออกมาแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้มันถอยออกมาเนี่ย เราต้องคว้านแผ่นนะครับ ครับ เราต้องคว้านให้ตัวแผ่นเนี่ยมันรูกลวงแบบนี้นะครับ เราถึงจะยิงน็อตสกรูเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับผม ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะครับ แต่มันจะเสียเวลาตอนเราขันเข้าขันออกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สกรูมีปีกแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องคว้านหรือว่าไม่ต้องขันเข้าขันออกนะครับ เราสามารถยิงได้ทีเดียวจบงานเลยครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็เราจะยิงครั้งเดียวจบงานเลยนะครับผม ก็เป็นสกรูที่ผมใช้ยิงไม้ฝาเฌอร่านะครับ ก็จะทำให้ผมเนี่ยทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ